มังคุดแบบออกไงแต่ก้ามันนั่น
มังคุดบ่มีเหลือ
อู้แกนนี่กันไงอ่ะ อู้อันนี้สุกแล้ว
แม่เอาเฮ็ดแจ่น้ำไหมฮะนะเน่าหมดเลยนะ
นะไปทำข่าว
ช่วยทำมาหากิน
ทุเรียนนะ
หมอทุเรียนเป็นลูกเทศบาลทุ่งรวงทองเนี่ยวันนั้นเป็นมาบอกทุเรียนจะสุก
ต้นมันก็ไม่ใหญ่
7 ปี
เออมันไม่ใหญ่นะ
ข้างบนไม่ใช่หมดนะเขาปลูกทางนี้แหละ
ที่แรก มี39ลูกลองนับดู ดูที่คน จะรู้นะนี่ลูกเนี่ย
อะไร
เอาหน้าไว้ใกล้ๆทุเรียนนี้เดี๋ยวถ่าย
อืม
เฮ้ยถ่ายไปถ่ายไปถ่ายนี้
อะ
พี่รอพี่รอ
พร้อมจะลนละ ตัดเลย
อย่าวิ่งพรวดพลาด
เออ
โอ้เนี่ย ต้องเอาถุงมาดูอ๋อมาลองกินจูสวนเลย นกซักที่แค่ ตัดมันแล้วนี่เขาปิ่งมันใหญ่แล้วเนี่ย
อืม
เต็มเลย
ที่ไหน
มันแน่
เดี๋ยวก่อนเอา อืม
เต็มเยอะมากเลยงาม
นี่ก็งาม
สมบูรณ์ดีมาก
เดี๋ยวต้องบอกขอตัดเอาไป นี่คือ นี่ซุกแล้วเนี่ย คือมันเก๋มันมาเดี๋ยวนี้ มันพร้อมที่อ้วนหมดแล้วเนี่ย
ตัดไปกับเดี๋ยว สัก
ลูกนี่เกือบจะหมดแล้วนะ
อืม
ใกล้ละใกล้จะหมดละ
นี่เฉลี่ยอาจารย์ยุทธเป็นไงจ๊ะ
ตา
พอดีตามหมดบุญละ
อืม เหมือนเองครับ อืม
ที่แรกก็สองคนน่ะเนี่ยมดเนี่ย
ไหน
ลายนี่จะป้อมลำนี้ ไปจะเจาะน้ำ
โล่งๆแล้วกัน
แต่บ่ป้อมมด จะป้อมแค่5 ไร่ทั้งเพศ
แต่ว่าเขาจะปลูกต้นนี้ก็เอาให้มันอีไหน
บ่ได้นะจะบ่ได้เลยตายหมดเลย
อันใดอันนั้น
เจ้า ที่บ่ชุก
เยอะเยอะเยอะ ทุเรียน
ลองเอาก้านยาวมาปลูกบ่เกิดเจ้า นี่คือเก๋พวกนั้น
ก้านยาวกะ
เจ้าบ่เกิด
โอเค
ยาวเนี่ยมาปลูกแล้วมันใหญ่แล้วก็ยังตายอยู่
ต้นเงินต้นทองเลยนะ
ไฮไลท์เลยอ่ะ
ดิฉันเกษียณใช่ไหมค่ะวิไลเกษตรก็มีหรอ ไม่เปลี่ยนพอกะ
เอาแล้ว คงจะบ่มีแล้ว
เอาไว้ปีหน้าค่ะ ที่บ้าน
เขาต้องแบบว่าทำเป็นลูกค้าไหม
กะตะกี้หันทับสวนฉันไปนะเอาไว้หนึ่ง
มีเปิดเบิ่งแจ๊บมันจะกินในรถแล้ว เยอะมาก กิโลครึ่ง
โลสี่
โล
เป็นอะไรก็
3 โล 3
คำนวณสิ
300
660 660
ซุก
สับปะรดเราก็มีนะคะ มังคุดเราก็มีนะคะ มาเร็ว
หมดเลยอีตากี้ หมดเลยอ่ะ ยังไม่พอ